City lights, city lights 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถบ้านนะคะ สภาพสวยๆค่ะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า All New Isuzu mu-X ค่ะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ Ultimate ขับ สอง นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ มาในราคาพิเศษเลยนะคะ เพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นตัวรถสีขาวนะคะ ก็รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งรถครอบครัวยอดนิยมนะคะ ตัวไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวยางค่ะ เป็นยาง Bridgestone นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ มาพร้อมกับแม็กนะคะ เดิมๆออกโรงงานนะคะ ขอบ ยี่สิบ แบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็รวมไปถึงที่จะเปิดตัวนี้ เป็นสีสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถมี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในของเขานะคะ ลูกค้าตัวกระจกจะเป็นออโต้ไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับเนาะแล้วก็central lock มีมาให้นะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้ค่ะ รับสายวางสายได้ และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัว cruise control นะคะ ปรับความเร็วคงที่ค่ะ แล้วก็ตัว paddle shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์ตัวนี้มีให้นะคะอ่าของเรือนไมล์นะคะ ก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะสำหรับอ่า MU-X คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวหน้าจอนะคะ touch screen นะคะ ลูกค้า อ่าแล้วก็ตัว แอร์เป็นแบบออโต้นะคะ ตัวนี้มีปุ่ม push start ให้ด้วยนะคะ ก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันนะคะ ก็จะมีอ่า parking sensor รอบคันนะคะ แล้วก็เป็นตัว auto stop นะคะ รวมไปถึงตัวการลื่นไถลการลื่นสะบัดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องสำหรับวางแก้วกาแฟต่างๆ ให้ สอง ช่องด้วยกันนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ ลูกค้าได้เห็นสภาพเดิมๆเรียวๆแบบนี้จากเจ้าของเก่าเลยนะคะ แต่ว่าสภาพที่ได้มาคือสวยมากๆนะคะ ลูกค้าตัวเบาะของเขาคือไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ ได้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะมีที่ชาร์จแบตให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรถครอบครัวนะคะ ลูกค้ายอดนิยมเนาะตัวอ่า ตัวล้อของเขานะคะก็พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ ได้เป็นตัวรถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าราคาน่ารักแบบนี้นะคะ ชุดยางอะไหล่เขาอยู่ครบนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายนะคะก็ เปิดปิดออโต้ นี่นะคะภายในนะคะก็จะเป็น รถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งแบบนี้เลยนะคะเขามีแอร์ราวให้รอบคันนะคะแล้วก็ตัวเบาะเขาลูกค้าสามารถพับนอนแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เอาไปปิกนิกนะคะหรือว่า นี่นะคะบรรจุของคือได้เยอะมากๆนะคะ สะดวกมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ได้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะคะ ลูกค้าก็ สวยมากๆนะคะ ภายในของเขานะคะคือใหม่มากๆนะคะ ไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้า เจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะคะ ตัวรถนะคะกว้างขวางนะคะ สะดวกสบายนะคะ เหมาะสำหรับ รถครอบครัวมากๆนะคะ ลูกค้าที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานสักคันนะคะ หาราคาน่ารักแบบนี้นะคะ ก็ แนะนำเลยนะคะ เป็นคันนี้นะคะ หรือว่าดูเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงค่ะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ